วันนี้ผมไปติดตามดูสภาพน้ำท่วมในพื้นที่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ โดยจุดแรกผมไปที่บ้านกุดพังเครือหมู่ที่ 6 โดยชาวบ้านได้ช่วยกันสูบน้ำจากลำน้ำพองบริเวณห้วยดีเก้าไม่ให้ท่วมนาข้าว
นี่ประมาณ
ผมได้สอบถามนายเกียรติศักดิ์วงศ์นิคม
10,500 ไร่
ผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดพังเครือหมู่ 6 ตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า น้ำที่สูบออกจากลำน้ำพองบริเวณนี้จะช่วยไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมนาข้าวในเขต 3 ตำบล คือตำบลท่ากระเสริม ตำบลบัวใหญ่ และตำบลทรายมูล พื้นที่นาข้าวรวมกว่า 1,500 ไร่ ซึ่งข้าวก็กำลังจะเก็บเกี่ยวได้ในอีก 20 วันข้างหน้านี้ ผมเดินทางต่อมายังบ้านเบืองเป่ง ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง และที่บริเวณบ้านโคกท่า ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ที่สะพานฉลองขอนแก่น 200 ปี พบว่าปริมาณน้ำในลำน้ำพองสูงขึ้นเล็กน้อย ประกอบกับวันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังคงระบายน้ำเท่ากับเมื่อวานคือ 31 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่ฝายห้วยอีตือที่บ้านบึงเป่ง ตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองนะครับ
กันได้แล้วก็ดีใจเนาะ
ก็ได้ปิดกั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วหลังจากใช้เวลาร่วม
กันได้แล้วบัดทีนี้หวยอีตือบัดนี้
6 วันด้วยกัน แต่พื้นที่นาในเขตบ้านโคกท่า ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่น น้ำพองได้เอ่อเข้าท่วม ข้าวจมน้ำได้รับความเสียหายจำนวนหลายร้อยไร่ ส่วนในลำน้ำชีที่บริเวณสะพานบ้านกุดกว้าง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น ที่รับมวลน้ำมาจากพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ วันนี้น้ำชีลดลง คนหาปลาก็ไม่มีแม้แต่คนเดียว นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมและสภาพน้ำในพื้นที่อำเภอน้ำพองกับอำเภอเมืองขอนแก่นครับ